วันเด็กปีนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะ แล้วก็กระแสดีเลยทีเดียวก็หลาย
อืม
ๆ ที่เนี่ยก็จัดกิจกรรมมากมายนะคะ แล้วก็แต่ละที่ก็เขาเรียกว่างัดความยิ่งใหญ่ออกมา
ใช่ครับ
ไม่แพ้กันเลยนะคะรายการของเราค่ะก็เลยนำภาพบรรยากาศนะคะ หลาย ๆ ที่มาให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ เริ่มกันที่แรกดีกว่าสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ทางนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ต้อนรับน้อง ๆ ในการทำกิจกรรมวันเด็ก คือบรรยากาศสนุกสนานมาก
อืม
ๆ นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านนายกเองเนี่ยก็ได้พบปะกับแบบน้องๆ ตัวแทนเด็ก ๆ เยาวชน โรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จากทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภูมิภาคด้วยค่ะ ซึ่งทางนายกเองนี่นะคะเขาก็ยืนยันเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะดำเนินโครงการเรื่องของทุนการศึกษา เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสการศึกษาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกับน้องๆ ผู้พิการแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสด้วยค่ะ แล้วก็อีกทั้งนะคะยังเปิดโอกาสให้น้องๆ เด็กๆเนี่ยได้นั่งของเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งตรงนี้เนี่ยใหม่ก็อิจฉามากนะคะ เพราะว่า
อืม
ตอนเด็กๆไม่ได้ขึ้นมากรุงเทพไง แล้วก็ยังให้คำมั่นสัญญากับน้องๆนะคะ ว่าจะส่งเสริมในทุกทางนะคะ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมอีกด้วยนะคะ แล้วก็ถือว่าปีนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่า ได้ต้อนรับเยาวชนผู้ทำคุณงามความดีให้แก่ประเทศนะคะ ทั้งในด้านวิชาการ กีฬา วัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมนะคะ รวมแล้วเนี่ยกว่า 1,300 คนเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีรับโล่เกียรติคุณนะคะ เกียรติบัตรจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วยค่ะ